น้องต้นข้าวมีแจ้งพักเบรกขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกแล้วนะครับ น้องจะพักไปทำอะไรเดี๋ยวรู้กันครับ ย้อนไปดูภาพความประทับใจการไปเยือนอีสานครั้งแรกของน้องต้นข้าว เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่มาต้อนรับน้องกันอย่างอบอุ่น น้องต้นข้าวมีโพสต์ภาพพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจไว้ด้วยนะครับหนูขอขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวอีสานใต้ถิ่นอารยธรรมบุรีรัมย์ที่น่ารัก ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้เคียง หรือที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุนหนูหน้าเวที เทศบาลเมืองประโคนชัยกันอย่างหนาแน่น อีสานครั้งแรกของหนูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพลงทั่วประเทศไทย และในต่างประเทศที่เฝ้าคอยติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ ต้นข้าวสุปรียา และงานล่าสุดที่กาญจนบุรีเมื่อคืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เอฟ ซี แฟนคลับยังคงมาให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นอบอุ่นอีกเช่นเคย น้องต้นข้าวมีโพสต์ภาพพร้อมคำขอบคุณไว้ดังนี้ หนูขอขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวบ้านทวน ชาวเมืองกาญบ้านเกิดของหนูขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ไกลที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวทีพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กันอย่างหนาแน่นมากๆ ไม่แพ้เวทีอื่นๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพลงทั่วประเทศไทยและในต่างประเทศที่ได้ติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ ต้นข้าวสุปรียา และโพสต์ล่าสุดในวันนี้น้องขอพักไปทำอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญที่สุด น้องต้นข้าวโพสต์ไว้ดังนี้ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ที่โรงเรียนหนูเป็นสัปดาห์ของการสอบกลางภาคเรียนที่หนึ่งค่ะ หนูมีสอบในวันอังคารและวันพฤหัสบดี ช่วงวันที่ไม่มีสอบหนูก็จะอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอยู่ที่บ้านค่ะ ตอนนี้ย่ามองอยู่หนูขอไปตั้งใจทบทวนก่อนนะคะ จุจุ ไว้ย่าออกไปข้างนอกหนูก็อาจแอบหลับบ้างเล็กน้อย เป็นกำลังใจให้หนูในการตั้งใจสอบด้วยนะคะ แล้วพบกันวันสุดสัปดาห์ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักของหนูต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องต้นข้าวล่าสุด